สวัสดีคนดูหนึ่งคน ใครวะ บักฮอต กาแฟมันหากินยากนักทำกินเองซะเลย ไปกินที่ไหนก็ไม่ได้ร้านปิดหมด นั่งกินก็ไม่ได้ฟิล ซื้อมากินทำเองทำกินเองดีกว่า สนใจสักแก้วไหมฮอต ภายใต้ บรรยากาศดีๆยามเช้า บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าๆเนี่ย โอ้ยแป๊บเดียวไม่เกินห้านาทีได้กินแล้ว เรียบร้อย รอกินได้เลยไม่เกินห้านาทีต่อหนึ่งแก้ว เอ้ย สวัสดีคนดูสิบคนสิบเอ็ดคน ไอ้โน่วันนี้ไม่ทำอะไรวะเนี่ย ไฟเร่งแรงก็ไม่ได้ ต้องเปิดเบาๆเขาบอกไม่เกินห้านาที กินได้อเมริกาโน่ ถ้าอยากกินลาเต้ต้องซื้อไอ้ตัว steam นมเย็นมา เป็นเหมือนที่ตีไข่ ยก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  เป็นไง ทุกคน เจอโควิดไป เฮ้ยไม่ต้องก่อไฟหรอกนี่ก็ใช้ได้เตาแก๊สเตาเล็ก สนใจสักเครื่องไหม ใครเป็นคอกาแฟเนี่ยมีคอกาแฟบ้างไหม คอกาแฟ ไอ้นุไม่น่าใช่ อ้นสนใจสักเครื่องไหม เครื่องทำกาแฟ คอยดูมันนะ เข้มข้นมาก ตัวนี้เรา เราต้องเอาเมล็ดมามาใส่นี้แล้วบดเอง บดบดบดออกมาก็จะได้ ผงกาแฟ กาแฟแบบนี้ แล้วเราก็เอาไปใส่เครื่อง กว่าจะได้กิน ก็ เมื่อยแขนอยู่เหมือนกัน รีวิวให้เขาเฉยเลย นุมาทำอะไรวันนี้นุ มีเครื่องทำเออ เครื่องทำเหล้า ไม่น่าจะมีว่ะน่าจะหมักเอง หกคนสวัสดีครับคนดูหกคน เรามากินกาแฟสดในป่ามะม่วงกันวันนี้ วันนี้เอาคุณลุงออกมาด้วยคุณลุงไม่ได้สตาร์ทนาน กลัวแบตเสีย เลยเอาคุณลุงมาลุยป่ามะม่วง น่าจะใกล้ได้แล้วนะ ลมมันแรง อ๋อลมมันแรง หาอะไรบังไว้ ยังมีคนดูอยู่โอเคขอบคุณครับสี่คน อยู่เป็นเพื่อนกันกินกาแฟสักแก้วก่อนค่อยเข้าบ้าน เห็นแล้วว่าจะจอดกินตามข้างทาง กลัวเขาจับเอาแต่ตามข้างทางอ่ะบรรยากาศตอนเนี้ยดีมาก เมื่อไหร่สถานการณ์แบบนี้จะหายไปสักทีก็ไม่รู้ พี่เล็กสวัสดีครับพี่เล็กเป็นไงบ้างพี่ภูเก็ตสถานการณ์ รอก่อนนะครับ รอดูรอดูว่ามันจะมันจะออกมาเป็นแบบไหน เริ่มเดือดละ อยู่นั่นอากาศคือยังไงพี่เล็ก โอเค เริ่มได้แล้ว ตัวกาแฟ อ่าน้ำร้อนเริ่มดันตัวน้ำกาแฟออกมาละ สักครู่สักครู่ ภูเก็ตแย่เลยใช่ไหมเขาจะเปิดเมืองยังไงพี่ เห็นปะเห็นปะควันขึ้นฉุยฉุยฉุยเลยเนี่ย โอ้ยอากาศดีมากเลยพี่ เมื่อเช้าเช็คดูมัน สิบเก้าองศา ได้แล้ว อเมริกาโน่ กินได้ โอเค กูภูเก็ตปิดต่ออีกหนึ่งเดือน โอ้ย แย่เลยดิอย่างงี้ ว่างๆเดี๋ยวไปเที่ยวหาพี่รอให้อะไรมันดีๆก่อน หนึ่งแก้ว รอก่อนไหม ร้อนกินยากใช่ไหม แล้วก็ปิดอย่างเงี้ย งานก็คงได้หยุดกันหมดเลยเดี๋ย ดีมากนิว บรรยากาศดีนะเขาใหญ่บ้านเราเนี่ย ร้อนชิบหาย อืม รสชาติก็ ไม่เลวนะ นี่ไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำตาลนี่ไม่ใส่กินแบบเพียวๆสดๆ ร้อนๆ ขมๆ โรคหายไปกลางเต็นท์กัน โอเค จัดไปหนึ่งทริป ว่าแต่เต็นท์ สมัยก่อนน่าจะพังกันหมดแล้วแหละ คงจะต้องได้ซื้อใหม่นะนิว นิวพอมีให้พี่ยืมมั้งปะ คิดถึง คิดถึงก็มาสิพี่ ปิ้งย่างนะนิวนะ บรรยากาศแบบนี้แล้วนึกถึงเขาค้อเลยอ่ะ เคยไปอยู่รอบนึง บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟ ดูพระอาทิตย์ขึ้น โอเคแล้วผมขอกินกาแฟครับ จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบาย